วันนี้เราจะพาเข้าสู่พลังงานสำคัญที่กำลังส่งผลต่อราศีกรกฎภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า พลังงานนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการปรับมุมมอง การฟื้นฟูความมั่นคงภายใน และการเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โต แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อวิธีคิด การตัดสินใจ และความรู้สึกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำให้ราศีกรกฎกลับมาจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ในช่วงเวลานี้ราศีกรกฎจะมีความตื่นตัวต่อสัญญาณบางอย่างในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และการเงิน คุณจะเริ่มรู้ว่าตัวเองควรโฟกัสสิ่งใด ควรพักจากสิ่งใด และควรปล่อยพลังใจไปในทิศทางไหน เพื่อให้เกิดความชัดเจนที่สุด พลังงานนี้จะช่วยเปิดช่องให้คุณมองเห็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจละเลย หรือไม่ได้คิดมาก่อน ด้านการงานจะมีการขยับตัวในเรื่องของเป้าหมาย คุณจะเริ่มคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้น เห็นภาพรวมของสิ่งที่ต้องทำอย่างตรงไปตรงมา ความรับผิดชอบเดิมที่เคยรู้สึกหนักจะเริ่มอยู่ในจุดที่คุณควบคุมได้ง่ายกว่าเดิม บางคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังกลับมา และมองเห็นวิธีจัดการงานให้เดินหน้า โดยไม่สร้างความกดดันส่วนเกินต่อใจ คุณจะเริ่มใส่ใจความต่อเนื่องและความชัดเจนในการทำงานมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดความมั่นคงภายในที่เด่นชัด
ด้านการเงินช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีพลังของการประเมินใหม่ คุณจะหยุดคิดและจัดลำดับความสำคัญในการใช้เงินอย่างรอบคอบมากขึ้น มีแนวโน้มจะตัดสินใจเรื่องการเก็บ การลงทุนหรือการหมุนเวียนเงินแบบมีเหตุผล เตือนตัวเองได้ทันว่าควรใช้เงินแบบมีวัตถุประสงค์และลดสิ่งที่ไม่จำเป็นลง ความเข้าใจนี้ช่วยทำให้คุณไม่สูญเสียพลังงานไปกับความกังวล และแทนที่จะต้องแก้ปัญหา คุณจะรู้สึกว่ากำลังวางพื้นฐานของตัวเองให้มั่นคงมากขึ้น ด้านความสัมพันธ์ พลังงานใหม่จะผลักให้ราศีกรกฎเปิดใจต่อการสื่อสารที่ตรงไปตรงมามากขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความชัดเจนทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น และลดความอึดอัดใจที่สะสมมานาน บางคนจะเริ่มกล้าพูดถึงความต้องการของตัวเอง และบางคนจะเริ่มเข้าใจคนใกล้ตัวได้ดีขึ้น เพราะมุมมองที่นิ่งกว่าเดิม ความสัมพันธ์ที่เคยถูกกดไว้จะเริ่มคลี่คลายผ่านการเปิดใจและการตั้งขอบเขตที่เหมาะสม สิ่งสำคัญที่สุดของช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คือการกลับมาเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความรู้สึกจริงของตัวเอง พลังของราศีกรกฎจะเด่นในด้านความละเอียดอ่อน การจับสังเกตและการตัดสินใจบนพื้นฐานของความรู้สึกที่มั่นคง คุณจะเริ่มมองเห็นเส้นบางๆ ระหว่างสิ่งที่ควรใส่ใจและสิ่งที่ควรปล่อยออกไป เพื่อให้ใจของคุณกลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด นี่คือช่วงเวลาที่ราศีกรกฎควรให้เวลากับตัวเองสักเล็กน้อย เพื่อรับฟังความคิดภายในและเตรียมตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นถัดไป เพราะพลังงานวันนี้กำลังพาคุณไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญ แม้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่จะเป็นการขยับตัวที่ทำให้คุณใกล้ชีวิตที่มั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน
เมื่อพลังใจค่อยๆ ฟื้นตัว ราศีกรกฎจะเริ่มมองเห็นเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มประเมินว่าชีวิตตอนนี้อยู่ในทิศทางที่ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงหรือไม่ บางคนจะเริ่มสนใจการปรับเป้าหมาย การจัดตารางชีวิต หรือการลงทุนในสิ่งที่ให้คุณค่าที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ความรู้ใหม่ หรือการปรับวิธีทำงานให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น แนวโน้มนี้จะช่วยให้ราศีกรกฎค่อยๆ ขยับตัวออกจากความลังเล และเริ่มเดินไปในทิศทางที่มั่นใจขึ้น พลังงานของการเริ่มต้นจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีพื้นที่ในการเติบโต มีอิสระมากขึ้น และมีความพร้อมที่จะจัดการกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในระยะถัดไป เมื่อพลังใจค่อยๆ ฟื้นตัว ราศีกรกฎจะเริ่มมองเห็นเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มประเมินว่าชีวิตตอนนี้อยู่ในทิศทางที่ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงหรือไม่ บางคนจะเริ่มสนใจการปรับเป้าหมาย การจัดตารางชีวิต หรือการลงทุนในสิ่งที่ให้คุณค่าที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ความรู้ใหม่ หรือการปรับวิธีทำงานให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น แนวโน้มนี้จะช่วยให้ราศีกรกฎค่อยๆ ขยับตัวออกจากความลังเล และเริ่มเดินไปในทิศทางที่มั่นใจขึ้น พลังงานของการเริ่มต้นจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีพื้นที่ในการเติบโต มีอิสระมากขึ้น และมีความพร้อมที่จะจัดการกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในระยะถัดไป
ในช่วงเวลานี้ ราศีกรกฎจะพบว่ามีเหตุการณ์บางอย่าง เข้ามาทดสอบความมั่นคงของคุณ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน และความสัมพันธ์ แต่พลังงานที่กำลังเปิดขึ้น จะช่วยให้คุณรับมือได้อย่างมีสติและมีระบบมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่าการตัดสินใจที่รอบคอบ และการวางแผนระยะยาว เป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างพื้นฐานให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น ด้านการเงิน พลังงานใหม่นี้ สนับสนุนให้ราศีกรกฎมองเห็นความสำคัญของการจัดลำดับความสำคัญทางการเงิน คุณจะเริ่มคิดอย่างเป็นระบบเกี่ยวกับการใช้จ่าย การเก็บออม และการลงทุน สิ่งที่เคยเป็นความกังวลหรือความไม่แน่นอน จะเริ่มคลี่คลาย เพราะคุณมีแนวทางชัดเจนในการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน การวางแผนที่มั่นคง จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มความมั่นใจในชีวิตประจำวัน
ด้านการงาน พลังงานนี้ทำให้ราศีกรกฎสามารถจัดการภาระงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่สามารถต่อยอดได้อย่างชัดเจน การทำงานในช่วงนี้จึงควรเน้นการสร้างผลลัพธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืน มากกว่าการทำเพียงเพื่อผ่านหน้าที่ การตั้งเป้าหมายระยะยาว และการวางแผนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณสร้างเส้นทางอาชีพที่มั่นคงและต่อเนื่อง
ด้านความสัมพันธ์ พลังงานใหม่สนับสนุนให้ราศีกรกฎสร้างความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเอง คุณจะเริ่มสื่อสารและวางขอบเขตได้ชัดเจนมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยซับซ้อน เริ่มเข้าใจง่ายและสมดุลมากขึ้น การเปิดใจและให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อทางอารมณ์ จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน การใช้พลังงานนี้อย่างต่อเนื่อง คือการให้เวลากับตัวเองเพื่อประเมินเส้นทางชีวิต และปรับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเอง การฟังสัญชาตญาณและการตัดสินใจบนพื้นฐานของความมั่นใจ จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นคงได้อย่างแท้จริง และพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไป
เทคนิคการใช้พลังงานวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และวิธีเสริมพลังด้านจิตใจเพื่อให้ราศีกรกฎเดินหน้าสู่ความมั่นคง และความสำเร็จในทุกด้าน หนึ่ง การจัดลำดับความสำคัญและโฟกัสจุดสำคัญ ช่วงเวลานี้เหมาะกับการทบทวนภาระงานและเป้าหมายชีวิต ราศีกรกฎควรใช้เวลาแยกแยะสิ่งที่สำคัญที่สุดจากสิ่งที่ไม่จำเป็น การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณใช้พลังงานได้ตรงจุด ลดความฟุ้งซ่าน และสร้างความมั่นคงในการตัดสินใจ การจดบันทึกสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ควรเลื่อนออกไป จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของชีวิตอย่างชัดเจน สอง การฟื้นฟูพลังใจและความมั่นคงภายใน เทคนิคสำคัญคือการให้เวลากับตนเองเพื่อสะท้อนความคิดและความรู้สึกจริง ฟังตนเองอย่างตรงไปตรงมา และยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ การทำสมาธิ การฝึกหายใจ และการทบทวนความสำเร็จที่ผ่านมา จะช่วยสร้างความมั่นคงภายใน และลดความวิตกกังวล การเสริมพลังใจนี้ทำให้คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทาย และตัดสินใจได้มั่นใจยิ่งขึ้น สาม การบริหารความสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานในวันนี้สนับสนุนให้ราศีกรกฎสื่อสารอย่างชัดเจน และสร้างขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว การตั้งเป้าหมายเชิงความสัมพันธ์ เช่น การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา การให้เวลากับคนที่สำคัญ และการป้องกันความเข้าใจผิด จะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงและราบรื่น
สี่ การสร้างความมั่นคงทางการเงินและการงาน เทคนิคที่แนะนำคือ การประเมินค่าใช้จ่ายและการลงทุนอย่างรอบคอบ วางแผนระยะสั้นและระยะยาว ให้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต พลังงานวันนี้ช่วยให้คุณมองเห็นช่องทางที่เหมาะสมในการใช้ทรัพยากรและสร้างโอกาส การทำแผนงานที่ชัดเจนและติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ราศีกรกฎสร้างเสถียรภาพในด้านการเงินและการงาน ห้า การปรับเส้นทางชีวิตให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่ การปรับตัวสำคัญอยู่ที่การตัดสินใจบนพื้นฐานของความมั่นใจ และความรู้สึกที่แท้จริง การประเมินสิ่งที่ควรเปลี่ยนหรือปรับ จะช่วยให้ราศีกรกฎเดินไปในทิศทางที่เหมาะสมกับตัวเอง การทำสิ่งเล็กๆที่ต่อเนื่อง เช่น การทบทวนเป้าหมายรายวัน การจดบันทึกความคิด หรือการปรับกิจวัตรที่ช่วยให้สมดุล จะสะสมพลังและสร้างความมั่นคงในระยะยาว เมื่อราศีกรกฎใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง พลังงานที่เปิดขึ้นในวันนี้จะกลายเป็นแรงสนับสนุนให้คุณเดินหน้าอย่างมั่นใจ มีความชัดเจนในการตัดสินใจ และสามารถจัดการกับความท้าทายที่เข้ามาได้อย่างมั่นคง
วิธีรักษาพลังและความชัดเจนให้ต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ เพื่อให้ราศีกรกฎสามารถเปลี่ยนพลังวันนี้ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในชีวิตจริง หนึ่ง การตั้งเป้าหมายรายวันและติดตามผล เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวัน แบ่งเป็นเรื่องงาน การเงินและความสัมพันธ์ การตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริงทุกวัน จะช่วยรักษาพลังและความชัดเจนที่เกิดขึ้นจากวันนี้ การติดตามผลท้ายวันทำให้คุณเห็นพัฒนาการ และสามารถปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ได้ทันเวลา สอง การจัดตารางชีวิตให้สอดคล้องกับพลังภายใน จัดสรรเวลาที่ชัดเจนสำหรับงานสำคัญ เวลาพักผ่อน และเวลาฟื้นฟูจิตใจ การมีโครงสร้างรายวัน ช่วยให้ราศีกรกฎไม่หลงทาง หรือเสียพลังไปกับสิ่งไม่จำเป็น การแบ่งเวลาอย่างสมดุลทำให้จิตใจมั่นคงและพลังงานที่เปิดขึ้น คงอยู่ตลอดสัปดาห์ สาม การฝึกสังเกตและทบทวนตัวเอง ทุกเย็นหรือช่วงที่สะดวก ให้ราศีกรกฎใช้เวลาอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีในการสังเกตความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของตัวเอง ทบทวนว่าการตัดสินใจและการกระทำวันนี้ สอดคล้องกับเป้าหมายหรือไม่ การฝึกสังเกตช่วยให้คุณรักษาความชัดเจนและปรับแก้เส้นทางได้อย่างรวดเร็ว สี่ การเสริมพลังใจด้วยกิจกรรมที่สร้างความมั่นคงภายใน พลังใจจะอยู่ได้นานขึ้นถ้าคุณมีกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจ เช่นการทำสมาธิ การเขียนบันทึกความคิด การออกกำลังกายเบาๆ หรือการเชื่อมต่อกับคนใกล้ชิด กิจกรรมเหล่านี้ช่วยรักษาสมดุลภายใน และทำให้ราศีกรกฎสามารถใช้พลังงานใหม่เพื่อสร้างผลลัพธ์จริงได้
ห้า การวางแผนสัปดาห์เพื่อความต่อเนื่อง ก่อนเริ่มสัปดาห์ ให้ราศีกรกฎทบทวนเป้าหมายใหญ่ของสัปดาห์ และวางแผนกิจกรรมสำคัญล่วงหน้า การมีแผนสัปดาห์ ช่วยให้คุณไม่สูญเสียพลังไปกับความสับสน หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่สำคัญ การปรับแผนยืดหยุ่นเมื่อจำเป็น ก็ยังคงรักษาความมั่นคงและความชัดเจนได้ หก การเชื่อมโยงผลลัพธ์กับเป้าหมายระยะยาว ทุกการตัดสินใจ การกระทำ และการจัดการเรื่องงานหรือเงิน ควรเชื่อมโยงกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ พลังงานวันนี้จะไม่สูญเปล่า เมื่อคุณใช้มันต่อเนื่อง ราศีกรกฎจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรมในชีวิต และสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน การนำเทคนิคเหล่านี้มาใช้ตลอดสัปดาห์ จะทำให้ราศีกรกฎเปลี่ยนพลังที่เกิดขึ้นวันนี้ ให้กลายเป็นผลลัพธ์ชัดเจน ทั้งด้านจิตใจ การงาน การเงิน และความสัมพันธ์ และเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ที่กำลังเข้ามา
สรุปตอนนี้สำหรับราศีกรกฎ การใช้พลังวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เริ่มจากการสังเกตตัวเอง ตั้งเป้าหมายชัดเจน ฟื้นฟูพลังใจ และวางแผนให้สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริง การฝึกปฏิบัติต่อเนื่องจะช่วยให้คุณสร้างความมั่นคงทั้งด้านการเงิน การงาน และความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังวันนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวจิตวิทยาดวง และอยากติดตามเทคนิคพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ราศีกรกฎ เดินหน้าสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในทุกด้านค่ะ